มานะฮะ เรามาเปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นตัวของน้องป๊อปนะครับผมพอดีเขาไปต่างจังหวัดนะฝากผมเล่นนะครับผม ตอนนี้ก็เล่นครบเวลาไปแล้วนะครับ มาละมาละตอนนั้นตัว อุ้ยสไนเดอร์โอเคอะไรเจอโป ตัว ชิวๆครับเช้านี้ยังเช้าอยู่เลยนะฮะ เราเป็นเที่ยงนะฮะเที่ยงสงสัยจะร้อน <laughs> นะฮะหัวจะร้อนด้วยนะครับผม โอ้โหโอ้โหโอ้โห เอเอ ไม่ธรรมดาแหละพี่ ดีเจ ดีเจอาร์ตเหรอ ดีเจอาร์ต เอ ดีเจอาร์ตสามเอ จริงเปล่า โอ้โหหัวแตก เฮ้ยไม่ธรรมดาแล้วเว้ย เราต้องโชว์โหดให้เขานะต้องโชว์โหดนะ อย่าให้เสียชื่อน้องป๊อปสิเอออย่าให้เสียชื่อน้องป๊อป ไม่ยิงเฟย เอ้ยเอ้ยเอ้ย เล็งอะไร นี่กันนี่กัน เฮ้ยผมเห็นแล้วเมื่อกี้ สรุปดี
Chain headshot. Chain killer.
สเต็ปดีก็ได้ไปนะฮะ อยู่ไหนละ เฮ้ยอยู่นี่อยู่นี่
Headshot. Chain headshot. Chain killer.
<laughs> ขอเก็บบทไปกันนะครับโอ้โหน้องป๊อปน้องป๊อปน้องป๊อปโหดมากเลยน้องป๊อป น้องป๊อปไม่ธรรมดาแล้วน้องป๊อปต้องไปแชมป์โลกแล้ว <laughs> เนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โหโดนหลัง ไม่รู้ยิงตัวไหนนะ โอ้โห ฝั่งเรานี่ผมยิงคนเดียวเลยเนี่ย มาแล้วให้ เอาเรื่องเอาเรื่อง โอ้แตกแตกแตก น้องป๊อปแตกเลยน้องป๊อป ไปเล่นให้ครบแล้วเล่นครบเวลาแล้วนะได้ได้อัพนะป๊อปมัน ได้อัพนะครับ ขอตัวนี้กันเฮ้ย
Headshot.
เปอร์เซ็นต์ headshot ขึ้นแน่น้องป๊อปน้องกลัวแบบนี้นะ โอ้โหตัววาร์ป ทำไมวาร์ปนานจังวะ โอ้โห แตกไปดีโอ้โหโอ้โห กระตุกละกระตุกละ เริ่มแหลกนี่แหละเริ่มแหลก อุ้ยอุ้ยอุ้ยอยู่ในฐานอยู่ในฐาน มีหัวแตก โอ้โหแตก กูว่าแหละ อย่าเปียกโตมา มึงอย่าเปิดเป็นเด็ดขาดนะ เออ อุ้ย อาร์ พี จี อาร์ พี จี อาร์ พี จี เนียนคำ เนียนคำเนียนคำรวยเนียนคำเรือสักคำรวยซะเหลือเกิน โอ้โห อาร์ พี จี มานะครับผม เอ่อนี่ผมจะไม่กดออกนะผมเดี๋ยวมันจะเสียคิวนะฮะ เราอย่าไปโง่ให้ไอ้พวกขยะพวกนี้เลยนะครับผม ไอ้ขยะนะฮะ นะ เราจบเกมดีกว่านะครับผม เราจบเกมดีกว่านะครับ
เพื่อทุกคนเลยนะครับผมขณะนี้เราไปอยู่ที่วัดพระธาตุ
อีกสิบสามวิสิบสามวิเท่านั้น <laughs> ไม่ ไม่ทำไมต้องเจอโปรด้วยวะ อันนี้มันหยุดนะฮะ มันหยุดนะครับผม
Blue team win.
เออเป็นวันหยุด วันหยุด เด็กเยอะนะเด็กเยอะ นะครับผม ตัวนี้ไปเองไปเลยนะผม โอเคคลิปนี้ก็ฝากไว้ตัวนี้นะฮะนี่น้องปรับอยู่ที่ใจดู นี่ครับนี่นะ ตัวนี้นะเป็นเรื่องในคนเวลานะนะจ๊ะ บ๊ายบาย เอาไว้แค่นี้แหละคลิปนี้อ่ะ จุ๊บจุ๊บ
Maybe I've been stepping back, heading south, car sick on a Tuesday, making cash, blacking out, heartless in a few ways. Shit for love.